ผมยอมทิ้งศักดิ์ศรี ยอมทิ้งตัวตน ยอมทิ้งหลักการของตัวเอง นั่นก็เพราะว่าผมปล่อยคุณไปไม่ได้ ผมมีของขวัญวันเกิดให้คุณ คุณเปิดอันเล็กก่อนนะ นี่เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของโรดีน มันเป็นรูปปั้นหญิงชราที่เคยเป็นสาวงาม ที่ทุกคนเคยหมายปอง เมื่อวัยสาวผ่านพ้นไป มันมีแต่ความเจ็บปวด กาลเวลานั้นโหดร้าย ของขวัญชิ้นนี้เป็นความตั้งใจจริงของผม คุณปฏิเสธผมได้ แต่อย่าปฏิเสธความจริง
เธอมีอะไรเหรอ
ฉันอกหักอีกแล้ว
เธอยังไม่ได้รักใคร และจะอกหักได้ยังไง
อืม
ฉันเสียผู้ชายคนหนึ่งไปแล้ว ฉันจะทำยังไงดี ฉันควรจะร้องไห้โฮหรือว่า ดื่มให้เมาดีล่ะ
เธอน่าจะร้องไห้ แบบนี้ก็จะไม่เสียแล้วก็เสียตัว ฮะ
นี่นี่
นี่ไม่ต้องรับหน้า เอ้ย
ว่ายังไง เป็นไงบ้างอะ
อืม
ฉันร้องไห้ไม่ออก